ใส่ให้ลูกสาวพี่น้อง อืม ลองไปมาชิมดูเลยลูก
อะไรนะ ยกนิ้วด้วย
ได้ยัง
ได้อยู่ ทำไมแม่ทำเม็ดเดียวมันไม่เผ็ดพอพ่อทำแล้วมันเผ็ดจังวะ
ก็พ่อเขาตำต่อจากอันนี้ไง ต่อจากของพ่อ
โอ้ยตาย สีมาก็
นี่ครับพี่น้อง อันนี้กุ้งครับ กุ้งครับ อันนี้ก็ส้มตำครับ ของลูกอันนี้ของพ่อกับแม่ครับ ผักครับพี่น้องมา กินส้มตำกุ้งสด กินส้มตำตำถาดกุ้งนะครับพี่น้อง มามามาพี่น้องมานำลูกสาวนอนอยู่นู่น